ขอบคุณ Green Bean Intertrade มากนะฮะ ที่ให้ box set มา ดูซิว่าข้างในเป็นอะไร จะมีงูอยู่ข้างในหรือเปล่า มาดูกัน เอ้า unbox ครับผม แป๊บ ใครได้ไปงาน Coffee Fest ที่ผ่านมานะฮะ ได้ผ่านบูธ Green Bean Intertrade นะ ก็จะได้เห็นครูเก้ไปวาดลวดลายการสกัดกาแฟด้วย นี่เลยครับ เป็นของขวัญที่ได้มาจากบูธโอ้โหเพียบเลย โอ้โห อยากสั่งยามาให้ <laughs> เรียกว่าอยากจะกินตัวไหนของ Green Bean Intertrade ก็ชิมแล้วถูกใจนะฮะ เหมือนเป็นการป้ายยาไปในตัวแล้วครับ เยอะมากนะฮะ ตอนแรกคิดว่ามีนิดเดียว อ้าว โอ้โห อยากได้มานานนี่ สุดท้ายแล้วเราก็มีเหมือนเขา ขี่ฉางไง แล้วนี่อะไร มีช้อน cupping ให้ด้วย เจ๋งว่ะ เอ้า ที่สำคัญอะไร มีถ้วย cupping ให้ด้วยครับ โอ้โห เจ๋ง อ่ะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาลอง Drip on Ice ครับผม จัดไป โอ้โห ไอเฮกโอ้โห พม่าโบกเนี่ย แต่มีลาวันด้ามาให้ด้วย ดูจากทรงแล้วนะฮะ ก็เอามาให้ cupping เลยนั่นแหละ ชอบตัวไหนก็ป้ายยาตัวเองไป ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น Green Bean Intertrade เขาก็มีให้ครบทุกฤดูกาลนะฮะ ขอเอาแบบรสชาติ taste note ที่บอกว่าเป็นสตรอเบอรี่ candy ก่อนนะ ชอบสไตล์นี้น่าจะเป็นมิตรที่สุดแล้ว มี mango apricot ด้วย โอ้แจมมี่ จัดไป อ้าวลาวันด้าก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ากี่กรัมกันบ้างนะ ตัว test จัดไปก่อนเลยลาวันด้าครับผม Anaerobic Natural นะล็อตศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม ลาวันด้าบาโฮ บาโฮ โอ้โห เฮก กลิ่นดีซะด้วย อ่ะลองดูครับ สิบแปดจุดหก กรัมอ้าวโอเค ก็เดี๋ยวเราจะ drip ในช่วง สิบแปด กรัมเนาะแล้วก็เอา ศูนย์จุดหก เนี่ยเพิร์สออกไปนิดนึง สามเม็ดนะเพิร์สให้กลิ่นเครื่องบดมันจะได้มีกลิ่นตัวใหม่ คลังสมบัติเอาเข้ามาดูใกล้ๆเลย นี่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 โอ้โหเฮก โอ้ย คอมมันนั้นแต่ เดี๋ยวติดกับอุปกรณ์ อุปกรณ์ดีใช้ไม่เป็นก็ไรประโยชน์อ่ะจัดไปคอมมันเต้นะครับ ปรับคลิกนะฮะ ให้มันล็อกก่อน โอเค นี่นะ ล็อกขาให้ได้ก่อน แล้วก็ตัด ปรับกลับมาให้มันหยาบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะโอเค ประมาณนี้ เผิดทิ้งสักสามเม็ดคัดเม็ดที่มันไม่ดีเอ้ยดีหมดเลยเนี่ยอ๋อ ใช้ขอใช้มือนะกินเองขอใช้มือขอใช้มือ โอเคแล้วก็บด เผิดทิ้งให้มันมีกลิ่นใหม่เนาะโอเคเรียบร้อยอ่ะคราวนี้กาแฟใหม่นะก็ได้ถูกเผิดออกมาแล้วก็เอาไปทิ้งวันนี้เรา drip on ice นะก็เซิร์ฟเวอร์ให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะฮะโอ้โห มินอส ขายครับผม <laughs> dripper กระดาษ drip นะฮะ อุปกรณ์มีอะไรอีกก็เรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็ถ้วยเอาไว้สำหรับตอน drip เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับผมงงเงงเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราไป drip กันครับผม แล้ว อุปกรณ์มาอยู่ดีก็มาเต็มโต๊ะเลยนะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่ถังเคาะครับผม ก่อนที่เราจะบดเนี่ยเตรียมกระดาษอะไรให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ต้องแยกกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนล้างล้าง dripper เสร็จแล้วอ่ะเราจะ เอาแก้วเนี่ยไปใส่น้ำแข็งเนาะเพราะเราจะ drip on ice เพราะนั้นเราเตรียมกระดาษก่อนเลยนะฮะผมปุ๊บโอ้โห ยังรอเลยตัวเนี้ยอ้าวโอ้เสร็จเรียบร้อย นี่เลยนี่ drip เองแดกเองอ่ะไว้ง่ายๆพิลีพิไลมากมายนี่เลยครับผมจับอย่างเงี้ยนี่ แล้วปกติทำให้ลูกค้าใส่ถุงมือด้วยนะที่ Oka Cafe ก็แล้วก็พิถีพิถันเรื่องสุขอนามัยนะครับความสะอาดนะครับผมเรียบร้อย รับเข้าให้ อ่ะลวกทำความสะอาดก้อน ดูนี่เลย แต่สำหรับใครแบบพกพานะ drip กลัวแตกนะเนี่ยอย่างเงี้ยพับได้มันเป็นซิลิโคนนะครับสามารถถอดได้ด้วยโคตรดีฮะ อ้าวล้างทำความสะอาดก่อนไม่ให้กลิ่นกระดาษมันมีนะครับสักสองรอบก็ได้ระหว่างนี้ก็บดซะนี่ครับ รับ เรียบร้อยเรียบครับ โอ้โห ชิวๆนะ วันสบายสบาย ฟุบๆเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดมกินกันหน่อยดีกว่า เคาะให้เรียบร้อยไม่ให้ผงติดเลยนะครับ โคตรเดบอกเลยผลไม้สัสๆผลไม้สุดๆโอเคเดี๋ยวคราวนี้เราไปใส่น้ำแข็งกันครับผมไปตามมา นี่น้ำแข็งครับใครเปิดร้านเราก็สามารถไปซื้อได้เนาะ ยังไม่บอกยังไม่เป็นสปอนเซอร์เพราะนั้นยังไม่บอกว่าซื้อที่ไหน <laughs> เอาเข้ามาดูครับผมดูซิว่าได้เท่าไหร่ใส่กันไปก่อนว้าบระวังแตกเด้อใส่สักสามก้อนไปเลย drip on ice ของเรานะฮะ น้ำแข็งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณประมาณสองร้อยกรัมอะคิดง่ายๆจัดไปครับผมอ่าดูครับ นี่ดูเห็นในยี่ห้อโอ้โห ของดีนะฮะเทไปเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นดีมากอ่ะเริ่มเลยนะครับผมมาจัดไป เอาให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะไปเลยครับผม blooming ครับผม หกสิบ ช่วงแรก blooming ก่อนนะฮะ เอาให้ทั่วนะครับผมเอาให้ทั่ว โอ้ยเสียงน้ำแข็งก็ป๊อกแป๊ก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 หมดเลยนะอ้าวก็แก๊บก็แก๊บก็แก๊บเลยอ่ะฮะ น้ำร้อนมันก็จะไป dilute น้ำแข็งให้มันไหลออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ ratio ที่แบบประมาณนี้เนาะเขาเนี่ยอร่อยอยู่ที่ของแต่ละคนฝึกแหละนะฮะ จะบอกแบบเป๊ะกันเลยก็ไม่ได้กาแฟก็ใช้ไม่เหมือนกันเบอร์บดก็ใช้ต่างกันนะครับ
สี่สิบครับผม
โอเค อ่าประมาณนี้แล้วก็จะไหลไปทะลุยังโอ้โหทะลุน้ำแข็งเลยสวยว่ะเราเอาร้อยแปดสิบนะฮะ โอเค ไม่ให้เหิดนะไม่ให้เหิด ไปแล้วปึ๊บโอเคจบเท่านี้พอนะฮะน้ำที่ใช้อยู่อยู่ที่เก้าสิบสององศานะครับ
เงี้ยว
ดู โอ้ยน่ากินน่ะ แค่นี้เอง แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันจืดไปด้วยอาจจะเป็นเพราะเบอร์บด อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปปรับเบอร์บดแค่นั้นเองช่วงแรกๆก็เปลี่ยนปัจจัยองค์ประกอบต่างๆอ่ะอย่าเยอะมาก ยังลองเปลี่ยนทีละอย่างแล้วลองมาชิมดูแต่แต่แบบเนี้ยเมล็ดมันมีน้อยเพราะฉะนั้นก็ ต้องเผื่อดีๆเลยแหละเรื่องเบอร์บดสำคัญไป โหดูแก้วแล้วไม่น่ากินกาแฟนะ โคตรดี <laughs> เจ๋งว่ะสตรอเบอรี่จริงด้วยบ้าไปแล้ว แล้วก็มีความเปรี้ยวแบบแอปริคอตยังไม่พอใจครับผมตัวนี้เลยครับผมเมียนมาครับหรือพม่าเอง Shan State ครับผมตัวนี้เป็น Peace Lot ครับ เบอร์บดให้มันละเอียดขึ้นนิดนึงเมื่อกี้พอกินเข้าไปแล้วสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าบางไปนิด นี้เราปรับเบอร์บดเป็นสิบแปดคลิกแทนยี่สิบกรัมพอดีนั้นจัดไปยี่สิบกรัมสวยงาม ตัว Peace Lot นี่สุดยอดหนึ่งกลิ่นคือหอมเลยฮะมันเป็น lactic anaerobic นะฮะ เดี๋ยววันนี้ใส่แก้วกลับบ้านแล้วเย็นแล้วเอากลับกินดีกว่า นี่แก้วใหม่เข้ามาดูซูมเข้ามานี้โอ้โห มี flavor wheel ให้คุณมโนด้วยครับจัดไปอ่ะน้ำแข็งก็ได้แล้วนะฮะดูงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง จัดไปเลยครับ Make my day แน่นอน ยี่สิบ กรัมนะฮะเดี๋ยวก็ใช้หนึ่งต่อสิบก็ออกสองร้อยเลยนะฮะ รวก โหยกลิ่นแบบไม่ต้องทายเลยอะไม่ต้องเปิดถุงก็รู้ว่ามันพีชนะหอมมากเลยคิดถึงแบบซันตาลูเซียอะไรเงี้ยเออแต่นี่เป็นพม่านะ โคตรดี อ่ะจัดไปครับผมขอเปรี้ยวๆเลยนะ เอาห้าสิบแล้วกัน เบาๆเบาๆโอเค โอเค ห้าสิบ โอเค ดอกแรกดูทะลุไปไหมทะลุทะลุโอ้โห สวยงามโอ้โหน้ำตกน้ำตกโอ้โหกิน โคตรพีชครับพี่แอปริคอตมาเปรี้ยวๆเลยเอาไปต่อห้าสิบครับเอาเอาสูตรคูเก้ไปเล่นก่อนได้นะฮะ ห้าสิบห้าสิบอ้าว เอาให้ครบร้อย โอเคแบ่งง่ายๆเลยห้าสิบกับห้าสิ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 บเลย อ่ายังไม่ต้องเหิดนะ โอเค หลอดนี้ก็ห้าสิบครับกวาดครับผมแล้วก็รวมกลางไปโอ้ กลิ่นโคตรดี อือหือเอาเอาดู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 โอ้โหได้หลุดกัน อืม จัดไปครับดอกสุดท้ายห้าสิบครับผม ห้าสิบเราก็ไม่สกัดอะไรมากมายละเอาแค่นี้พอ มันต้องชิลเอาจริงนะ มันต้องชิลเอาจริงๆเรียบร้อยครับผม สูตรห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบอ่าน้ำสองร้อยจัดไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเค สีโคตรสวย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเอามาใส่แก้วขายสิบสี่ออนแล้วมันจะพอดีไหมได้หลุดไปเท่าไหร่นะครับ ดูกัน นี่เออ ได้หลุดออกมาเท่าไหร่รอบนี้ก็เทนี่เลยเอา จัดไป โอ้ยพอดีเป๊ะเวอร์โอ้ยอิ่มๆเลยอันเนี้ยเนี่ยแล้วเราก็เสิร์ฟลูกค้าได้เลย จัดไปเฟเวอร์วิว แล้วก็ต้องแดกซิคือเขา โอ้โหโคตรอร่อยเลยพี่ขอบคุณ Green Bean Trade มากครับผมโคตรอร่อยเลยเราต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับและก็แดกแซ่